สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ มื้อนี้ตอนแรกครับของวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางช่องครับ มีแนวทางตัวเลขของเซียนมหาชัยครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ สิพา FC โทรสัมผัสสดๆกันเลยครับว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดกับเซียนมหาชัยครับสิมีแนวทางฝากตอนเป็นตัวใด หรือว่าแนวทางสิมีเพิ่มเติมบ่สิเปลี่ยนแปลงแนวทางบ่จังใดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮามาโทรคุยสัมผัสสดๆกันเลยครับกับเซียนมหาชัยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่าตอนนี้ก็ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วเนาะพี่เนาะเซียนมหาชัยครับ FC แนวทางขอกันมาหลายไหมพี่
ครับผม
ครับเป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับครับโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับวันที่สิบสี่แล้วมื้อนี้เนาะ ครับมื้อวานนี้ว่าสิโทรหาพี่ครับเกิดพายุเข้าพี่มื้อวานนี้
ครับก็ฝนตกด้วยกันครับเพราะว่าฝนตกป่าห้อง
ครับ
เป็นงานอยู่วัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็อันเพิ่งหยุดไหมพี่นี่ก็ได้เพราะพอดีฝนตกผมก็เลยโทรหาพี่เลยไหมพี่
ครับ
ครับเป็นจังไดครับแนวทางเฮ้าโค้งสุดท้ายท้ายสุดพี่เซียนมหาชัยครับ
ผมเอาคำสูตรไม่มาคำนวณครับผมเป็นสูตรระยะสั้นครับผม
โอ้สูตรไปมาคำนวณสูตรเป็นสูตรระยะสั้นแม่นบ่พี่
สูตรระยะสั้นมันเดินดีครับผม
โอ้ครับ
แต่ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ที่ ที่ที่มีเพิ่มเติมแม่นบ่พี่หรือเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ ครับเพิ่มเติมครับผม
โอ้เป็นเพิ่มเติมแม่นบ่พี่
ครับ
ครับ อ่านแนวทางตัวเก่านั่นบนพี่วิ่งแปดกับหนึ่งเนาะพี่เนาะแม่นบ่
แต่ต้นต้นนี้จะมีเติมตัวเลขบนนะครับผม
โอ้มีเพิ่มเติมแตะเลขบนแม่นบ่พี่
ข้างบนข้างล่างนะครับ
บนล่างเลยเนาะ
ครับมันจะเป็นเป็นคนละสูตร
ครับเพราะว่า เป็นคนละสูตรแม่นบ่พี่
ครับเป็นคนละสูตรตัวเลขที่จะเป็น
ฮัลโหลครับ
สามารถจะมีติดตัวเก่านั่งอยู่ครับ
โอ้แบบ มันมีติดตัวเก่านำแม่นบ่พี่
ครับติดตัวเก่า
ครับ
เอาเอาเริ่มใหม่เลยก็ได้
เอาเริ่มใหม่เลยก็ได้พี่
ครับ
แล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็ฟันเน้นพร้อมเลยบ่พี่
ครับผม
ครับเอาเริ่มใหม่เลยพี่
ครับหลักร้อย หนึ่งสามรองแปดครับผม
หลักร้อย เท่าไรก็พี่
เด่นสามรองแปดครับผม
เด่นสามร่องแปดเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่เด้อ
จากสิบบนเป็นเดือนสี่ร่องหนึ่งครับผม
เด่นสามรองแปดเนาะพี่เนาะ
กับเดือนเดือนสี่ร่องหนึ่ง
หน่วยสิบบ่พี่สิบบนบ่พี่
กับสิบบนกับ
สิบบนนี่ตัวไหนก็พี่
สิบบนเด่นสี่ร่องหนึ่งครับผม
เด่นสี่รองหนึ่ง
ครับ
ครับพี่
และสิบล่างเด่นเก้าตัวเดียวครับผม
สิบล่างเด่นเก้าตัวเดียว
ครับผม
ครับผม
จับคู่สามตัวบน
ครับ
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งพี่
ครับแปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่งพี่
ครับสองตัวมีสองหางครับผม
สามตัวมีสองหางแค่นี้มันวะพี่
ครับ
ครับชุดสองตัวพี่
สองตัวหนึ่งเก้า
สองตัวหนึ่งเก้าพี่
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดพี่
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดพี่
ล่างจากคู่เก้าสองครับผม
มีมีสามหางเท่านี้ป่ะพี่
เก้าสอง
ฮัลโหลพี่ จับคู่จับคู่มีมีสามคู่เท่านี้มั้ยพี่บนพี่
ครับ ครับ ครับบนมีสามคู่
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
กับ
ล่างเด็บพี่จับคู่
ล่างจับคู่เก้าสอง
เก้าสองพี่
เก้าสี่
เก้าสี่พี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
จับตัวกันนี่สามเจ็ดตัวเก่า
ตัวกันนี่เป็นสามเจ็ดตัวเก้านะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวกันครับ ตัวกันนี่เป็นสามเจ็ดตัวเดียวแล้วป่ะพี่
ครับตัวเดียวครับผม
สามเจ็ดนะครับ ฮัลโหลพี่
ครับผม
ไอ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี่ เขาเน้นตัวไหนพี่
เน้นที่หนึ่งแปดตัวเดียวครับผม
เน้นไปที่หนึ่งแปดเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ครับสุดสามตัวบนเลยพี่
สามคู่สามตัวสามตัวบน เน้นไปที่สามสี่หนึ่งครับผม
สามตัวบนเน้นไปที่สามสี่หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ
ล่าง
ครับ
ล่างนั้นไปที่เก้าเจ็ดตัวเดียวครับผม
เก้าเจ็ดแล้วเนาะพี่เนาะตัวเดียวเลยล่างเนาะพี่
ครับผมตัวเดียว
โอ้โอ้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมสิทวนตัวเลขสิถูกบ่สิบบนสี่กับหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
หลักร้อยสามกับแปดแม่นบ่พี่
ครับ
ครับชุดสามตัวบนสามสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเนาะพี่
ครับผม
ครับแล้วก็แนวทางสองคู่ก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเนาะพี่
ครับ
โอเคแล้วก็ ล่างสิบล่างเก้าเม็ดเดียว
ครับที่เก้าเม็ดเดียวครับผม
ครับเก้าเม็ดเดียวกับมีเก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดตัวกันนั่นคือสามเจ็ดเนาะพี่
ครับผม
โอเคเนาะพี่เนาะ ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่เนาะ ครับ FC รอคอยกันหลายครับ เมื่อวานนี้ว่าจิโทรหาพี่กับพายุเขาย่างนักพี่
ครับหรือว่าจะตกขึ้นกันอะไรอยู่นี่มาว่า
ครับกะ FC เฮากับสิพ่อสิหาซื้อท่านอยู่เนาะพี่เนาะ
กับท่านอยู่ครับเลือกเลือกลางเพราะว่างวดนี้
ครับ
โดนลางกับบนแต่เดินจำกันนี่นะครับ
ครับผมพี่
เป็นสุริยะสันจะเล่นเดินดีครับ
โอ้เป็นสูตรระยะสั้นแต่ว่าเดินดีเนาะพี่เนาะ
ครับเดินดีครับ
ครับ อาพี่จังได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่เด้อครับที่แบ่งปันแนวทางครับนี่
ครับผม
ครับกะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่เนาะ
ครับผมที่บอกแต่
ครับ
ที่มันหมันต่างๆทุกคนครับผม
ครับผมครับเอา FC เฮากับสิฟังพี่เว้าอยู่นะครับให้มันมันปังๆให้แตกเนาะพี่เนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
ครับ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับคุณพี่เซียนมหาไส้เป็นอย่างสูงเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทั้งสองเฮาครับ
ครับด้วยความยินดีครับผม
ครับผมครับขอบคุณหลายๆพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากเซียนมหาไส้ครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับอ่าแนวทางของพี่เฮาก็ว่า ถือว่า เปลี่ยนแนวทางตัวเลขแต่ว่าก็บ่เปลี่ยนหลายนะครับพี่น้องถือว่าเปลี่ยน นะครับ ก็คือว่าแนวทางของพี่เซียนมหาไส้ว่าเปลี่ยน แนวทางตัวเลขเอาสูตรระยะสั้นนะครับถือว่าเข้าดี มาฝากตอน FC นะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางครับเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อครับ ครับสุดสุดท้ายท้ายสุดครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดของคุณพี่เซียนมหาไส้นะครับ สิบบนครับสี่กับหนึ่งเด้อครับหน่วยสิบบนสี่กับหนึ่งหลักร้อยสามกับแปดครับ นี่ครับเป็นแนวทางและกะแนวทางตัวเลข ของคุณพี่นะครับ อ่าครับ ชัดเจนบ่เนาะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC ครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ ครับแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขของพี่เซียนมหาไส้ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับสิบบนสี่กับหนึ่งเด้อครับหลักร้อย ครับสามกับแปดนะครับ สุดสามตัวบนครับมีสามสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่ง แล้วก็แนวทางสุดสองตัวครับ บนมีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สุดสามตัวบนครับพี่เซียนมหาไส้ครับฟันไปที่สามสี่หนึ่ง สุดสองตัวครับเน้นไปที่หนึ่งแปดนะครับ ล่างนะครับสิบล่างเก้าเม็ดเดียวนะครับก็มีเก้าสอง ครับเก้าสี่เก้าเจ็ด อ่าพี่เซียนมหาไส้เฮาฟันไปที่เก้าเจ็ดนะครับ ตัวกันนั่นก็คือสามเจ็ดนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับแนวทางตัวเลขของพี่เซียนมหาไส้ครับคงสุดท้ายท้ายสุด นะครับ อ่าพูดคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับเป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับอ่าแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ สามสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่ง ครับชุดสองตัวบนครับมีสามคู่สามหางครับมีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด คุณปีเฮ้าฟันเน้นไปที่หนึ่งแปด และก็ชุดสามตัวครับสามสี่หนึ่ง นะครับล่างครับมีเก้าสอง เก้าสี่เก้าเจ็ด ตัวกันนั่นก็คือสามเจ็ดแต่คุณพี่เสี้ยนมหาไส้ครับฟันไปที่ เก้าเจ็ดนะครับอ่าเก้าเจ็ดดื้อครับ แนวทางตัวเลขครับแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับแนวทางตัวเลข เอาครับคือสิชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับแนวทางตัวเลขครับ สุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆร่ำรวยสู้ขู่สู้คน สวัสดีครับ